อ่ะมาดูวิธีการใช้เครื่องลอกลาย AIMO นะครับ สั่งผ่านมือถือ แล้วก็คอมพิวเตอร์ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสั่งผ่าน iPad แล้วก็โหลดแอปตัวนี้มา e-printer นะครับ ใช้กับไอ้เครื่องตัวนี้ เอาโทรศัพท์สแกนตรงนี้ QR code เนี่ย แล้วก็มันจะเข้าไปโหลดแอปนี้มานะครับ พอได้แอปนี้มา กดเข้าไปเลย กดเข้าไปแล้วก็ มันจะเข้าเป็นหน้านี้ มาตามมา เข้าเป็นหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแบ่งภาพงานเต็มหลังปริ้นแบบงานเต็มหลังนะครับ เปิดเครื่องตัวนี้ก่อน เปิดแล้วก็บลูทูธตัวนี้ก็เปิดนะครับ เปิดก็วิธีการแก้ไขภาพจะปริ้นเต็มหลังนะครับ เข้ามาใกล้ๆกดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็เลือกรูปเลือกรูป พอเลือกรูปเสร็จเข้ามาใกล้ มาแก้ไขตรงนี้นี่ แก้ไขตรงนี้นะครับนี่ แก้ไขตรงนี้ ความสูง ถ้ากดเปลี่ยนตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันก็จะตาม อันนี้เป็น192นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น500ลบก่อน เปลี่ยนเป็น500นะครับ500ความสูง แล้วกดยืนยันมา ปึ้ง แอปทำการแบ่งภาพให้แล้วนะครับ อันนี้แอปแบ่งภาพให้แล้วนะครับ แล้วก็วิธีการ วิธีการที่จะปริ้นนะครับ ผมมีเทคนิคอยู่ คือปิดให้หมดเลย แล้วก็ปริ้นทีละอัน ปิดให้หมดเลย อันนี้คือการปิดนะครับ ผมจะปริ้นทีละอันเอาปริ้นอันนี้ก่อน ถ้าจะปริ้นภาพนี้นะครับ มาติ๊กตรงนี้ พอติ๊กตรงนี้ปุ๊บ กดเข้ามาตัวปริ้นตัวนี้กดเข้าไป มันจะแสดงเป็นหน้านี้อันเดียว แล้วทีนี้ก็ทำการเตรียมกระดาษนะครับ กระดาษฟิล์มนะครับ มันจะมี4แผ่น อันนี้ผมเอาแผ่นเหลืองออก ฉีกออกเลย แผ่นเหลืองเอาออกเลยไม่ใช้ แล้วก็แผ่นที่มันรองนี้เอาออกให้มันเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็มาดูวิธีการใส่ แย่เข้าไป แย่เข้าไป แย่เข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวเครื่องมันกินกระดาษเข้าไปเอง มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ นี่ แล้วกดสั่งพิมพ์ มานี่ กดสั่งพิมพ์ กดสั่งพิมพ์ปุ๊บ เชื่อมต่ออุปกรณ์ ตัวนี้ เชื่อมแล้ว อันนี้เชื่อมแล้วนะครับ กดสั่งพิมพ์อีกทีนึง ตอนแรกไม่ได้ กดเชื่อมต่อ มาดูใกล้ๆนี่ เห็นไหม แนะนำให้เลือกทีละแผ่นปริ้น เพราะถ้าเลือกหมดเลยเดี๋ยวเครื่องมันน่าจะเป็น auto อ่ะ พอเป็น auto ยัดไม่ทันก็เรียบร้อย ยัดเบี้ยวยัดอะไร อันนี้นะ อันนี้คือแผ่นนี้กด มากดตรงนี้ฉันรู้แล้ว แล้วก็กดกลับกดตรงนี้กลับ มันจะกลับมาหน้านี้กลับมาหน้านี้ กลับมาหน้านี้นะแต่แผ่นนี้เราปิดแล้วเราก็ปิด มากดแผ่นนี้ เห็นไหมกดแบบนี้ปุ๊บ กดสั่งพิมพ์ กดมาหน้าไอ้รูปเครื่องปริ้นเนี่ย แล้วก็เอากระดาษใส่กระดาษก็เตรียมมาแล้ว กระดาษเตรียมมาแล้วเอากระดาษใส่ ทำแบบนี้จนมันเสร็จงานเต็มหลัง ดูนี่ นี่ เราก็เอากระดาษพวกนี้มาต่อกัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูคร่าวๆแค่3แผ่นนะครับมันก็ ประมาณเนี้ยทำประมาณเนี้ยทำ มากดนี่ แล้วกดกลับมาหน้าเดิมแล้วก็มาเลือกแผ่นไหนก็ได้ให้มันเต็มนี่ อันนี้เดี๋ยวผมมาเลือกแผ่นนี้ก่อน เพราะผมเตรียมกระดาษไว้3แผ่น ก็ประมาณนี้ครับวิธีการ ทำงานเต็มหลัง ก็ประมาณนี้ แล้วก็ขนาดอยู่ที่เราใส่ไป อันนี้มันแบ่งเป็น น่าจะ9แผ่นน่าจะ9แผ่น ถ้าเราใส่ขนาดไปเยอะ มันก็จะแบ่งเยอะ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนค่ากระดาษดู นี่มันก็จะเป็นนี่เราก็เอามาต่อกันแบบนี้ อันนี้งานเต็มหลังนะครับงานเต็มหลัง นี่เราก็ตัด สมมติตัดแล้วใช่ไหม ตัดแล้วมาต่อกันแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับงานเต็มหลัง มันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนค่า ก็คืออันนี้ใช่ไหม ข้างล่างผมใส่ไปความยาว500มันก็จะประมาณ6แผ่น6แผ่นที่ผมจะกลับปุ๊บผมจะไปใส่750ตรงนี้ เห็นไหม มันเปลี่ยนเลยนะครับมันเปลี่ยนเลยภาพมันก็จะใหญ่ขึ้น มันก็จะใหญ่ขึ้นอันนี้น่าจะประมาณ100กว่าโลอ่ะถ้าเป็นลูกค้าตัวใหญ่แบบนี้นะครับตัวใหญ่ ก็ประมาณนี้นะครับเครื่องลอกลาย AIMO นะครับวิธีการใช้ ถ้าสนใจสั่งซื้อติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยว ให้ช่องทางติดต่อ ไว้ ใต้ คลิปนะครับ